หน่วย ต้นไม้ที่รัก
สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูอีกครั้งนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ การบำรุงรักษาต้นไม้ ว่ามีวิธีการบำรุงรักษาต้นไม้กันอย่างไรบ้าง ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กัน คุณครูมีนิทานสนุกๆมาให้เด็กๆได้รับชมด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปรับชมนิทานพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ การ์ตูนนิทานหรรษาตอนต้นโอ๊กผู้ยิ่งใหญ่
ณชายป่าแห่งหนึ่ง ซึ่งเขียวขจีด้วยต้นไม้นานาพันธุ์ มีทั้งต้นเล็กและต้นใหญ่ น่าตื่นตาตื่นใจ
เฮ้ยเอ้ย
ในเย็นวันหนึ่ง
อึ๊บ
มีพายุใหญ่พัดกระหน่ำจนต้นอ้อบริเวณนั้นพากันอ่อนไหวเอ็นลู่ไปตามกระแสลม
อึ๊บ เฮ้ย อึ๊บ อึ๊บ
และท่ามกลางต้นอ้อที่พลิ้วไหวนั้น มีต้นโอ๊กใหญ่ต้นหนึ่งยืนสูงตระหง่านต้านแรงพายุอย่างทรนง
เฮ้ยลมแรงจังเลยนะแต่ยังไงนะเราก็ต้องเอนลู่ไปตามลมมันนะ
อืม <laughs>
ต้นโอ๊กใหญ่เห็นต้นอ้อเอ็นลู่ไปเช่นนั้นจึงถามต้นอ้อว่า
เอ้ ย เอ้ยเอ้ย
ไฉนเจ้ามายืนนิ่งต้านแรงลม เจ้าไม่มีแรงหรืออย่างไรฮะ <laughs>
โธ่เราเป็นเพียงต้นไม้เล็กๆเท่านั้นนะนะคงไม่แข็งแรงมากเท่ากับท่านหรอกลมมันพัดมาแรงมากเราก็ต้านไม่ไหวลมมันมาทางไหนเราก็เอนไปทางนั้นแหละ
อืม อืม <laughs> ฉันก็ว่าอย่างนั้นนั่นแหละ เจ้าน่ะเป็นเพียงต้นไม้เล็กๆกระจ้อยร่อย จะมีเรี่ยวมีแรงที่ไหน ดูสิ ฉันอยู่มาหลายปี แข็งแกร่งมั่นคง จะมีอะไรมาโค่นฉันได้เล่า ต้นอ้อเอ้ย ฉันน่ะสงสารเจ้าซะจริงๆ เพรียวบางร่างน้อยแบบนี้จะทนไหวเหรอ ถ้าลมพายุพัดมาแรงๆ เจ้าจะทำอย่างไร ระวังเถอะ เจ้าควรจะยึดเกาะพื้นดินให้แน่นเอาไว้ จะได้มีชีวิตอยู่ได้นาน
บรรดาต้นไม้ต่างๆได้ฟังก็ไม่พอใจ ต้นไผ่ได้ฟังเช่นนั้นก็เกิดหมั่นไส้
น้อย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 ท่านต้นโอ๊กยิ่งใหญ่สิจริงระวังความยิ่งใหญ่ของท่านจะทำร้ายตัวท่านเองนะ
อืม อืม บังอาจเจ้าก็เหมือนกันระวังตัวเองให้ดีแค่ลมพัดเบาๆก็เอ็นลู่ซะแล้วไม่แข็งแกร่งซะเลย
ท่านน่ะอย่าอวดดีไปเลยแม้เราจะเป็นต้นไม้เล็กๆแต่เราก็รู้จักประมาณตนเองดีกว่า
อืม
อืม
เจ้ากำลังเรามีแค่ไหนก็ต้องได้แค่นั้นทำไมเรา
อืม
ใช่แล้ว
จะต้องไปฝืนมันด้วยเล่าลมมาทางไหนก็ต้องเอนไปตามลมพวกเราถึงปลอดภัยอ่ะ
เจ้าหมายความว่ายังไงเจ้าต้นไผ่อวดดี อืม
เฮ้อก็พวกเรารู้นะสิว่าพลังเรามีแค่ไหนทำไมเราต้องไปฝืนมันด้วยเล่า
อืม
ใช่
ก็เพราะว่าพวกเจ้าอ่อนแอนะสิเราไม่เห็นด้วยกับการเอนไปตามแรงลมหรอก สู้สู้สู้ดูนี่ดีกว่าว่าฉันน่ะแข็งแรงกว่าพวกเจ้าขนาดไหนนี่ดูกล้ามของฉันนี่นี่นี่บึบบับบึบบับโอ้โห
เราได้เห็นด้วยกับต้นไผ่นะท่านน่ะควรจะลดทิฐิลงแม้ท่านจะเป็นต้นไม้ใหญ่ก็จริงแต่ใช่ว่าความยิ่งใหญ่ของท่านจะช่วยให้ท่านปลอดภัยได้ตลอดไปนะ
น้อยแน่พวกเจ้าไม่ต้องมาสั่งสอนเรานะหยุดเดี๋ยวนี้อย่าทำให้เราโมโหมิฉะนั้นเราจะทำลายเจ้าซะ พวกเจ้าอย่ามาทำอวดเก่งกับข้านะ <laughs> กลัวจนตัวสั่นเลยนะพวกเจ้าไม่เอาไหนจริงๆจุ๋ย
โอ๊ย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 
อุ้ย โอ้ย โอ้
เรานะไม่กลัวหรอกแล้วเราก็จะคอยดูว่าระหว่างเรากับท่านใครจะสามารถสู้กับแรงลมได้ดีกว่ากัน
โอเคเจ้าพวกอ่อนแอทั้งหลายแหละ อืมนี่พวกเจ้าดูกันซะก่อนว่าผู้แข็งแรงเขาทำกันยังไงดูซะอะจู ว้า
งี่เง่าที่สุด
จากนั้น
เฮ้ย
ลมพายุก็เริ่มพัดโหมกระหน่ำแรงมากขึ้นเรื่อยๆ
เฮ้ย อืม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 
เจ้าต้นอ้อและต้นไผ่ต่างๆพากันเอนตัวลู่ไปกับกระแสลมแรงที่พร้อมจะพัดพาทุกอย่างให้หลุดลอยตามไปด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
กระนั้นต้นโอ๊กผู้ยิ่งใหญ่ก็ยังยืนหยัดสู้กับพายุ
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ย
ที่โหมใส่อย่างไม่ปราณีแต่แล้วในที่สุด
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชัก ชักชักชักจะยังไง
ด้วยความไม่ยอมอ่อนข้อให้กับแรงลมก็ทำให้ต้นโอ๊กผู้ยิ่งใหญ่
เฮ้ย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  โอ้โอ้โอ้ว้าโอ้ตายแล้ว
หักโค่นลง ท่ามกลางความมีชีวิตรอด
ว้าวอะไรได้
ของหมู่เจ้าต้นไผ่และต้นอ้อ
โอ้ยไงแก่ไงเก่ง
อืมอืม อืม
เรายังอยู่นะ
พวกเราปลอดภัยเนาะ
โธ่ต้นโอ๊กผู้น่าสงสารเพราะความใหญ่โตของเจ้าทำร้ายเจ้าเองจริงๆนะถึงเราจะเป็นต้นไม้เล็กๆที่อ่อนแอแต่ความอ่อนแอนี่แหละที่ช่วยให้เราอยู่รอดมาได้
อืม
เนี่ย <laughs> เราเตือนมันแล้วแต่มันยังยโสโอหังเป็นยังไงเล่า
เออเออก็เป็นอย่างนี้ไงดูเด็เออ เออ ลาก่อนนะ
น้องๆครับ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ที่รู้จักโอนอ่อนผ่อนตาม ย่อมสามารถยืนหยัดอยู่ได้นานกว่าผู้ที่แข็งกระด้างจำไว้ให้ดีๆนะครับน้องๆ อีกสักครู่หนึ่งกลับมาพบกันนะครับ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ นิทานสนุกกันไหมเอ่ย ค่ะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับการบำรุงรักษาต้นไม้กันนะคะ การบำรุงรักษาต้นไม้ง่ายนิดเดียว เด็กๆทุกคนก็ทำได้ค่ะ โดยการรดน้ำ พรวนดิน ใส่ปุ๋ย และถอนหญ้าที่โคนต้นไม้ค่ะ เด็กๆคนไหนเคยทำบ้างคะ ว้าว เยี่ยมมากๆเลยค่ะ การรดน้ำพรวนดิน ใส่ปุ๋ยของต้นไม้ของเรานะคะ จะทำให้ต้นไม้ของเราเจริญเติบโตสวยงามนะคะเด็กๆ ค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้การบำรุงรักษาของต้นไม้กันไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็มีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆได้เล่นกันด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเล่นเกมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับพี่วาวาและช่องวาวาคิดอาร์ตนะคะ วันนี้พี่วาวาก็มีเกมมาให้เล่นค่ะ นั่นก็คือเกมเสริมทักษะวัด ไอ คิว เกมนี้มีด้วยกันทั้งหมด สิบ ข้อ โดยพี่วาวาจะจับเวลา สิบ วินาที ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเล่นเกมกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง อวัยวะส่วนใดของสัตว์ที่ทำหน้าที่ปกคลุมร่างกายให้อบอุ่น ข้อกอไก่ขา ขอไข่ปาก คอควายผิวหนัง เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ ก็คือข้อคอควายค่ะ ผิวหนัง ข้อที่สอง โครงสร้างส่วนใดของพืชทำหน้าที่สร้างอาหาร กอไก่ใบ ขอไข่ดอก คอควายผล ตรงกับข้อไหนคะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ ก็คือข้อกอไก่ค่ะ ใบ ข้อที่สาม โครงสร้างส่วนใดของพืชทำหน้าที่สืบพันธุ์ กอไก่ใบ ขอไข่ดอก คอควายเมล็ด ตรงกับข้อไหนคะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อขอไข่ค่ะดอก ข้อที่สี่โครงสร้างส่วนใดของพืชทำหน้าที่ขยายพันธุ์กอไก่รากขอไข่ลำต้นคอควายเมล็ดตรงกับข้อไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อคอควายค่ะเมล็ด ข้อที่ห้าเงาของภาพคือข้อใดคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อขอไข่ค่ะเป็นเงาของแอปเปิล ข้อที่หกข้อใดคือเวลา เก้าจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาตรงกับข้อไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อกอไก่ค่ะ ข้อที่เจ็ดสัตว์ชนิดใดไม่มีขาตรงกับข้อไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อขอไข่ค่ะงู ข้อที่แปดสัตว์ชนิดใดเคลื่อนที่ด้วยการกระโดดตรงกับข้อไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อคอควายค่ะจิงโจ้ ข้อที่เก้าปลาใช้อวัยวะส่วนใดในการหายใจกอไก่เหงือกขอไข่คีบตรงกับข้อไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อกอไก่ค่ะเหงือก ข้อที่สิบช้างมีงวงไว้ทำหน้าที่ใดข้อกอไก่หายใจขอไข่ไล่แมลงตรงกับข้อไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อกอไก่ค่ะมีไว้หายใจ จบไปแล้วนะคะ สิบ ข้อสำหรับเกมเสริมทักษะวัด ไอ คิว
ค่ะ เกมก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ เด็กๆสนุกกันไหมเอ่ย ค่ะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการบำรุงรักษาต้นไม้กันไปแล้วนะคะ ว่าการรดน้ำ พรวนดิน ใส่ปุ๋ย และการถอนหญ้าที่โคนต้นไม้นะคะ จะทำให้ต้นไม้ของเราเจริญเติบโตสวยงามนะคะ ก่อนจากกันวันนี้ คุณครูฝากให้เด็กๆอ่านหนังสือ ทำการบ้าน และช่วยงานเล็กๆน้อยๆของคุณพ่อคุณแม่กันด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ